เอาละค่ะก็วันนี้นะคะช่วงกลางวันนี้เมจิก็จะมาแชร์ถึงประสบการณ์ของหลายๆ คนที่เขาเข้ามาดูเวลาเมจิโพสต์ในโซเชียลมีเดียหรือว่าในเรื่องของการทานอาหารใน Instagram แล้วเนี่ยเขาบอกว่าผลตอบรับเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็มาดูกัน อันนี้น้อง jasmine_o นะคะเข้ามาจาก Instagram เขาบอกว่าตั้งแต่ติดตามพี่เมจิมาขออนุญาตเรียกพี่นะคะ หนูฉลาดขึ้นเยอะเลย ทั้งฉลาดในเรื่องของการดูฉลากผลิตภัณฑ์อาหาร เรื่องของการหายใจในการออกกำลังกาย และเรื่องที่ต้องออกกำลังกายให้หัวใจเต้นแรง เพื่อเผาผลาญให้เร็วขึ้น คือหนูเอาไปใช้แล้วก็บอกต่อทุกคนตอนแรกก็ไม่มีใครเชื่อ พอหนูมาทำได้ประมาณ 2 สัปดาห์ ดูจากเป็นคนกลมบล็อกเหมือนคนท้องตอนนี้ลดลงอย่างเห็นได้ชัดนะคะ ดู firm ขึ้นจนแฟนทักว่าน้ำหนักลดลงเรื่อยๆเลย แถมแกนยังขอบคุณพี่เมจิด้วยนะคะ แล้วก็ก่อนออกกำลังกายสมัยก่อนเนี่ยหนูจะไม่ค่อยหายใจ เพราะตอนนี้เริ่มมาหันมาดูแลการหายใจ มาเริ่มโฟกัสการหายใจมากขึ้นทำให้หนูเนี่ยฟิตมากเลยค่ะ ต้องขอบคุณพี่เมจิมากๆด้วยนะคะ รักจังเบย ฟิตเมื่อไหร่จะถ่ายรูปมาอวด จากน้อง jasmine_o นะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลย เพราะว่าจริงๆแล้วเมจิมักจะสอนเสมอในเรื่องของหลักของการหายใจในการออกกำลังกาย เพราะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยเวลาเหนื่อยเนี่ยมักจะหยุดหายใจ หรือว่าท่าไหนที่เรามีการยกหนักๆอย่างเงี้ยเขาก็จะเกร็งกลั้นเพราะเมื่อกลั้นแล้วเนี่ยเราก็จะไม่มีแรงในการยกนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมจิอยากให้ทุกคนหายใจตลอดเวลาและการหายใจจะช่วยในการ burn มากขึ้นด้วยเอาละค่ะ ช่วงกลางวันนี้นะคะเมจิอยากจะให้ทุกคนตามเมจิไปที่Instagram Meiji_27 anoma นะคะ ใน Instagram ในช่วงกลางวันเนี่ยเมจิจะบอก trick ในเรื่องของการทานอาหาร และก็ trick ในการออกกำลังกายด้วยยังไงตามไปดูได้ค่ะ